สวัสดีครับพี่น้อง FC เนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้แนวทางของปู่ขุนนะครับเด้อ ครับ มาแล้ว มาแล้วครับ แนวทางของปู่ขุนเนาะครับเนาะ เป็นโค้งสุดท้ายของเพิ่นครับ ครับ ปู่ขุนครับ ทุกชุดทุกล็อกของเพิ่นล่ะครับ ทุกเม็ดทุกหน่วยเพิ่นจัดมาไว้โค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ ปู่ขุนส่งมาแล้วครับ ครับ ลางเทื่อเพิ่นก็จ่มให้อยู่เนาะครับเนาะ เพิ่นส่งมาแล้ว สูเป็นหยังคือบ่เบิ่ง เพิ่นว่า ลางเทื่อเพิ่นก็จ่มให้ครับ ครับ มันก็หลายชุดของปู่ขุนครับ คือชุดโค้งสุดท้ายของเพิ่นนี่ ทุกอย่างเพิ่นก็รวมกันไว้มื้อนี้หมดครับ ครับ งวดที่แล้วของเพิ่นครับ แต่ละชุดแต่ละชุดของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ นี่ชุดของล็อกเงินล้าน งวดวันที่ 1 นะครับเด้อ ให้บนออกล่าง ให้ล่างออกบนครับ ครับ เน้นย้ำเลยครับเด้อ ครับ ของปู่ขุนแม่นมาตลอดครับ ในโค้งสุดท้ายของเพิ่นครับ ชุดนี้เป็นโค้งสุดท้ายของปู่ขุนนะครับเด้อ ครับ เพิ่นให้มา 87 มันอยู่ล่าง 91 มันอยู่บน เลขมันออก ล่าง 91 บน 48 874 บ่ครับ 874 478 นี่แหละครับ มันออกแบบนี้ละ มันออกบน บนไปอยู่ล่าง ล่างไปอยู่บนของปู่ขุนครับ ของเพิ่นกะแน่นอนอยู่ครับ ครับ สุดยอดครับ ผมว่าเนาะ ครับ FC ผู้ใดได้ติดตามของปู่ขุนก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับเด้อ ครับ สำหรับเลขปู่ขุนครับ เพิ่นส่งมาแล้วก็สิลงตัวเลขให้เพิ่นเบิ่งแล้วครับบัดนี้ เพิ่นจังสิบ่ได้จ่มให้เนาะครับเนาะ ครับ คืองวดใดงวดใดก็บ่ฟ้าวลงให้เพิ่นครับ ครับ งวดนี้ก็มาตามต่อเนาะครับเนาะ ของปู่ขุน เป็นโค้งสุดท้ายนะครับเด้อ ครับ โค้งสุดท้าย ชุดปู่ขุนโค้งแล้วครับ โค้งสุดท้ายของเพิ่นแล้วครับบัดนี้ เอา ปู่ขุน ปู่ขุนเด้อครับเด้อ ครับ โค้งสุดท้าย งวดวันที่ 16 แล้วครับ 16 เนาะครับเนาะ 16 กย 66 ครับ งาม เลขปู่ขุนเด้อครับเด้อ สำหรับเลขปู่ขุน เป็นชุดโค้งสุดท้ายแล้วครับ ครับโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ ครับเป็นโค้งสุดท้ายของปู่ขุนเด้อครับเด้อครับ จัดมาแล้วครับ ชุดล็อกเงินล้านของคนกับเขาเนาะครับเนาะ ครับ มาเบิ่งโค้งสุดท้ายมันส่งมาแล้วครับ เบิ่งนำกันครับ โค้งสุดท้าย ครับ รูดเลยเพิ่นให้รูดเลยครับ สำหรับปู่ขุนเพิ่นเน้นไปทั้งเลข3ตัวนะครับเด้อ รูด วิ่งรูดเลยครับ เพิ่นให้รูดมา3 3กับ5ครับ3กับ5เนาะครับรูดเลยรูดเลย3กับ5ครับ จับคู่มาให้ เลข2ตัวผมมี3ตัวเลข2ตัวมี3ตัวนะครับเด้อมี3อยู่คู่มี3คู่ จับคู่มาให้ ก็มีอยู่5 5 2 5 2 3 5ครับ3 5เนาะ36ครับ ครับมีอยู่แค่นี้ครับ มีอยู่3คู่แค่นี้ครับ วิ่งลูดครับ ลูดไปเลย3กับ5เด้อพี่น้องเด้อเอาไปมันๆถูกๆน้ำกัน วิ่งลูด วิ่งลูดเนาะครับเนาะครับ3กับ5ครับแต่ว่าเลข3ตัว เลข3ตัวของปู่ขุน เลข3ตัวปู่ขุนก็มีอยู่1 2 3 4 5 6 6คู่6หางพุ่นครับ ครับเพิ่นเน้นไปทั้งเลข3ตัวเนาะครับเนาะครับ เลข3ตัวของปู่ขุนครับ ครับ เพิ่นให้มาเลข3ตัวนะครับเด้อสำหรับเลข3ตัวก็มีอยู่8 8 5 8 5 2แล้วก็6 5 2 6 5 2เนาะครับเนาะ แล้วก็ 8 3 5ครับเลขปู่ขุน เดี๋ยวก็มีอีกโอ้เลขปู่ขุนเน้นมาทั้ง3ตัวเนาะครับเนาะเอารวยทีเดียวบ่นี่6 6 3 8ครับเพิ่นนี่ เพิ่นมั่นใจหลายครับ6 3 8 5 3 8 5 3 8 5 3 8 6 5 6 7ครับ5 6 7 5 6 7ครับ5 6 7เนาะครับ มันใจร้ายเลข3ตัวครับ5 6 7นี่เอาไปเลยครับ วิ่งลูดนะครับเด้อวิ่งลูด ลูด3กับ5ครับ สำหรับเลขล่างที่นี่ครับอันนี้เป็นชุดบนนะครับเนาะบน ชุดบนนะครับเด้อ ครับอันนี้เป็นล่าง ล่าง ล่างเพิ่นก็ให้มา1วิ่งเลยครับ1กับ5ครับ1กับ5เนาะครับเนาะครับ จับคู่มาให้ ก็1 5ครับ1 5เนาะครับ แล้วก็2 5 5 2ไหมครับ5 2แล้วก็7 1ครับ ทางล่างนี่เพิ่นก็ให้มา เด่นมาให้ตัวนี้ครับ1 5ตัวนี้เป็นตัวรอง เด่นไปเลยครับนี่เด่น กลุ่มไปเลยครับสำหรับล่างของเพิ่นเนาะครับเนาะ ปู่ขุนครับสำหรับปู่ขุนเด้อครับเด้อ งวดวันที่ ครับงามๆครับ ปู่ขุน งวดวันที่ 16 กันยา 66 ครับ วิ่งรูด รูดให้ 3 กับ 5 ครับ บน สำหรับบน 3 5 นะครับเนาะ จับคู่มาให้กับ 25 35 36 ครับ เลข 3 ตัวก็มี 8 852 652 83 835 638 538 567 ครับ เลขครับ สำหรับเลข 3 ตัวเพิ่นมีอยู่ 6 ครับ มีอยู่ 6 หางครับ เลข 2 ตัวก็มีอยู่ 3 คู่ครับ 3 คู่น้อยๆ ครับ จับเบิ่งครับ ลอตเตอรี่เด้อครับ ล่างมันก็ให้ 1 กับ 5 ล่ะครับ จับคู่มาให้ก็ 15 15 25 17 3 ตัวครับ มี 3 คู่ 3 เม็ด 3 งามๆ นะครับ โค้งสุดท้ายของเพิ่นเด้อครับเด้อ ครับ ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับ เซียงยาพาเลาะก็ขอขอบพระคุณ FC ผู้ติดตามครับ เซียงยาพาเลาะเนาะครับเนาะ ทางช่องครับ ก็ขอให้ FC อยู่ดีมีแฮงสุขผู้สุขคนนะครับเด้อ ครับ โชคๆ หมานๆ วันที่ 16 นี่ครับ ครับ เงินล้านแตกเนาะครับเนาะ ครับ มันหมานเลย ปังๆ ครับ ของปู่ขุน ครับ ชุดนี้เป็นของปู่ขุนครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละครับ ขอสวัสดีนะครับเด้อครับ